สิพามาเบิ่งกันตลาดตลาดขายอาหารป่า ตลาดขายอาหารป่าพี่น้อง พามาย่างเบิ่ง อยู่นำข้างทาง เบิ่ง อุ้ย
ก็เราเนี่ย
เสียฮะ
แล้วก็เรา แล้วเราจะถามไปต้องบอก
อืมมักส้มโอ มีทุกอย่างมีมันมีเผือก อันนี้ อ่ะพากันย่างเบิ่ง นี่บักกันเห็ดเพาะ เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนเด้อ อืม อันนี้อย่างหนูนาติเนี่ย หนูนา ผักกระเดา ยอดฟักทอง เห็ดเห็ด ผักหวาน หนูนาก็มีไหม
ครับครับแล้ว
แต่ย่างไปเบิ่งทางพุ่นกัน เพิ่นยังบ่เอาของมา ลงตามแผงถ้าเกิดมาตอนแลงนี่จะเต็มแน่เนี่ย บักจะบก พามายางเบิ่งตลาด ขายของป่า อยู่ติดถนนสายชัยภูมิแก้งคร้อ
แล้วซื้อมันไปนั่น ซื้อมันซื้อเผือก
สาลิกาด่าง นี่ต้นไม้
อะไรดีครับผักหวานถาดละห้าสิบบาทครับ
ผักหวานถาดละห้าสิบบาท
ครับผม
อืมแบบ ส้มโอหน่วยใหญ่ๆเนาะ ย่างเบิ่งแผงบ่เต็มแผงยังบ่เต็มเพราะว่าเพิ่นยังบ่เอาของลงมาลง โอ้ยหาบักอึคุณยายบ่มีติบักอึอ่ะ
บ่มีค่ะ มันแพงผมยังมาบ่ไหว
ติแพงติ
ค่ะมันแพง
โอ้ย กบหนังกบ
ค่ะ หนังกบถุงละห้าสิบแกถุงละร้อย
อืม
ได้เลยค่ะ
หนังกบ โอ้เบิ่งพี่น้องหนังกบ อันนี้เขียด อันนี้ปลาย่าง
นั่นก็ถุงละร้อย
อ่า
นี่ปลาอะไรค่ะ
อืม
อันนี้ขีดละห้าสิบ
อ่า ปลาคอย่าง
จ้า คอย่าง อะไรค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งทางนี้กันเด้อยาย
ค่ะ ฮะ
โอ้ยหาบักอึก็เลยบ่มีเนาะบักอึอ่ะ
นั่นแค่ผม
ทำพุ่นติอ๋อจ้ะ อ๋อมัน มีของปลาหลากหลาย
กำละสิบบาท
อันนี้ อันนี้ไปไว้ซุปนะ
เอาเงินไปร้อยไหมอ่ะที่พวกเขาเห็นหนังว่าแต่ว่า
ผักหวานมาเอาจุดจ้า
มันนั่น
ขายละห้าสิบบาทผักหวาน
มันมันมันไปไกลไหม แล้วก็สิกลับมาอีก จ้ะ
ไม่ได้อยู่ที่ว่าจะใครอยู่ที่
ค่ะ โอ้ย
เสียงหัวเราะ
ยานหัวลอกไปจ้า
<laughs> มันจะม่วนนะ ใส่บักทั่วเอาไปซุป
โลสามสิบสี่
โลร้อยสามโลร้อย
คุณยายเอาหนังกบไปทอดนะค่ะ
เอากดเอาเลยค่ะกดเอาเลย
อ่ะ ไม่ได้กินโดนแล้ว
คือมันเหี่ยวบ้านเขาบ่ค่อย
มันจะเป็นยังไง
บ่ค่อย
<laughs> ซื้อหนังกบ
เรื่อง
ซื้อหนังกบไปทอดว่าเป็นยังค่ะ อันนี้ฟังพุ่นก็มีป่ะล่ะฟังพุ่น ฟังพุ่นก็มีแต่หักบอหลายแต่ฟังนี่หลายช่วงเย็นๆนะจ้าช่วงบ่ายๆเขาจะเริ่มมาเปิด อยู่ติด ถนนสายชัยภูมิแก้งคอ มีเห็ดมีของปลามีผักหวาน
แล้วป้าเฮ็ดแล้ว
มาเบิ่ง
แล้ว
อือเบิ่งหลายๆ บุก
เก๋เก๋เฮ็ดหยังก้อนเออเออเออ มันเป้า
แม่อ้วนอยากได้บักอึ
ห้าสิบบาท
เผื่อเบิ่งของปลาหลายๆ
กว่ามันไม่
ทุกคน
ไม่ได้เฮ็ดตามแพง
ผักหวาน ผักหวานกิโลเท่าไหร่คะเนี่ย
ที่บ้านโลสองร้อย
โลสองร้อยผักหวานกิโลเท่าไหร่
เอาตังค์ให้ผมมันจะ ห้าสิบเนี่ย
ค่ะจ้ะ
อืม
เอาไว้จะไปยำกินนู้นอันนี้บ่มึงนึงอ่ะ
จ้า
หยิบไปเลย
พ่ออ้วนอยากได้บักอึไหม
เดี๋ยวได้ยังก็
อยากได้บักอึ
มือ
อืม
เอาไปที่
จ้า
โอ้ย เอาหน่วยใดดี
บ่เขาบีบเอาตัว บีบเอา
อันนี้อยู่ติดถนนสายชัยภูมิแก้งข้อค่ะ
อ๋อ บ่ยากดอกกันเฮ็ดเป็นนั่นน่ะ
อันนี้ช่วงเช้า
เจ้าเฮ็ดบ่เป็นก็ยาก
คนยังบ่ค่อยมาเปิดร้านหลายแต่ช่วง
เขาเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นบีบป๊อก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 แป๊บเดียว
บ่ายๆนี่จะหลายอยู่
จ้า ต้องแช่น้ำก่อนด้วย จ้าแช่น้ำเขาตากแดดแช่น้ำเขาตากแดดแต่เพิ่นเสียหมด นี่เป็นบอกมันเป็นบอกป๊อกป๊อก ก็สั่นแตกเบิด
เอาหน่วยนี่ล่ะ กิโลเท่าไหร่คะ
สามสิบจ้ะ
กิโลสามสิบ เบิ่ง มีหนังงัว มีหน่อไม้
บางนัดขายยังไงเนี่ย
บักนัดโลยี่สิบจ้ะแซ่บหวาน อันนี้ร้อยยี่สิบจ้ะสี่โล
นี่ตาม โลละยี่สิบดิ
จ้า
ผมเป็นลูกนึงเป็นโลกวนบ่เนี่ย
แล้วกับธรรมดา ลูกละโลกว่าแน่บ่หอดแน่ลูกน้อยลูกใหญ่แล้วแต่จ้ะ
ไม่ กลับมา โอ้ที่การที่การยูเทิร์นวะ
ไปค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เมย์ทำอะไรบางนัด
เนี่ย อะไรบักนัด
ซื้อไปรวดก็เป็นหยังดอกจ้ะ
อันนี้บักบก กระเดา ยอดกระเดาเห็ด
มันรู้จะบัตรนั้น
วางเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Here we are, beautiful Bangkok Hospital in Khon Kaen, where I'm going to get big shot.
บิ๊กช็อต พาพ่อใหญ่อ้วนมาฉีดยา ฉีดวัคซีน ตอนนี้อยู่ขอนแก่น อยู่โรงพยาบาล กรุงเทพ อยู่ขอนแก่น ใช่ไหม ฉีดยาเข็มสอง เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย สแกนนะมั้ง มีเซเว่นด้วยนะ เซเว่นก็มี ร้านกาแฟก็มี
I get out of the way.
อ๋อ
La la. Want to see my paper?
เขาเขาเขาบ่ได้เบิ่งเวลา ตอนนี้มันเที่ยงนะเขาเข้าขึ้นมาโลด ต้องรออีก
Good thing they bring book.
รอรอบ่ายโมงเขาพักกินอาหารก่อน อาหารข้างทาง น้ำยา บ้านๆ มีร้านขายกาแฟข้างทาง แวะกินข้าวข้างทาง มันมีหม่องนั่งทั้งพุ่นนำ
อืมเพิ่นกำลังเฮ็ด
เบิ่งเราตำส้มตำดู แม่ค้าส้มตำ
<laughs> ขายบ่หมด
ค่ะ
<laughs> ราคาส้มตำสมัยก่อน
ลงยูทูบได้ยังไง
สมัยก่อนสิขายมาจากปีคะ
อันนี้เขาก็พาลูกขายวังปีหกสาม
อ๋อ
จ้ะเพราะว่าลูก
แต่อดีตก็เคยขายแต่
ตะกี้ขาย
เออ เออ ดึกดำบรรพ์
แต่บ่ทันมีคนขายค่ะแต่อยู่ในหมู่บ้านค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ขายถ้วยละสามบาท
ป้าตั้งแต่ถ้วยละสามบาท
จ้าเส้นมื้อนี้กิโลละสองบาท
<laughs>
เพราะว่าบ่บ่ได้ไปเรียนนำไผหรอกค่ะเรียนนำของเจ้าของนี่ล่ะ
เออฝึกฝนเองว่าติ
ฝึกฝนเองเฮ็ดเลี้ยงลูกเฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพราะว่าเราบ่มีอาชีพอิหยัง
จ้ะ
นี่นี่แพงๆเออ
เออแพงแม่นอยู่ มีแต่แนวแพงๆ
สิบบาทสิบบาทว่าแม่นมี
สามหน่วย
สามหน่วยเหลืออันใดอีกเนาะบัดนี้เหลือประกอบ
อืมใส่ประกอบก็แซ่บหอมห่วยๆ
ก็เหลือสองหัวพอดี
น้ำลายแตกเด้อ พอแล้ว อ๋ออันนี้เฮ็ดหม้องนั่ง อันนี้ซื้อบ้านอีหยังคะ
หมู่บ้านป่าซาน
ปาซาน
จ้าสอเสือสระอา นอหนู
ปาซาน
ป่าซาน
อ่าบ้านปาซาน
จ้า
อยู่บ้านปาซาน
เป็นยากยากตัว
<laughs>
บ้านป่าซาน
บ้านปาซาน มาถ่ายเบิ่งแม่ค้าข้างในดู อ๋อ
อันนี้เหลือข้าวผัด
เออ
จ้ะ นี่ได้แล้วกะเพราหมูสับกับกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูสับ นะ อ๋อ
เอาอ้วนเอา ถึงเลิกจ้างนั่นล่ะมาอยู่ก็เลยมาเปิดร้าน
นะ โอ้เดี๋ยวนี้คนถูกเลิกจ้างหลายเนาะ
จ้า ขึ้นมาจากพัทยา
อืม
โรงแรมมันเปิดบ่ได้
เออ
โรงแรมมันปิด
มัน มันบ่มีนักท่องเที่ยวเนาะ
แม่นจ้ะ นักท่องเที่ยวบ่มีโรงแรมก็กิจการโรงแรมก็อยู่บ่ได้
บ่ได้แหละ
ผลกระทบเต็มๆเลยกิจการโรงแรม
แม่น
ไอ้เนี่ยก็ข้าวผัดทะเลเนาะ
จ้ะข้าวผัดทะเล ให้พ่อใหญ่อ้วน
แล้วเราไทยได้บ่เจ๊
บ่ <laughs>
แต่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 พื้นๆเฮาเนาะ
แม่นได้แต่ธรรมดา
จ้ะ
บ่ได้นั่น ลูกค้าพอมีบ่เนี่ยอยู่ข้างทางเนี่ยเนาะ
เรื่อยๆจ้ะพี่
เนาะ
ใครอยู่
มีอยู่เพราะว่า
ช่วงช่วงเปิดใหม่ๆนี่จนท้อ บ่มีลูกค้า
เออ พอคนรู้ก็เริ่มมีแล้วเดะ
มีอยู่ จ้ะ มีอยู่แต่ห่าง
อืม
ๆยายก็จนยายก็จนถอดใจแล้วว่าอย่าเฝ้าถอดใจ
อืม เออพอคนรู้ก็นั่น
เอาหมดหม้อพอดีผัดให้เลา
อืม <laughs>
ให้พ่อใหญ่ให้ให้พ่อใหญ่
ส่ำพอดีอยู่เดะ
ให้พ่อใหญ่
จ้ะ
พอดีพอดี
ได้มาเนี่ยมาโอ้ยใจ
มือเงียบก็เงียบเด้อพี่
เออแม่นอยู่มันก็จั่งซั้นล่ะค้าขายเนาะมื้อเงียบก็เงียบมื้อนั่นก็นั่น
แม่นจ้ะ ชอบจังว่าไง
หน้าน้อยเด้
อร่อย คนสงสัยเป็นอย่างงู้นน่ะ
อันนี้เด้อันนี้คืออีหยังเนี่ย
หนังสติ๊กจ้า
ประดับเตี่ย
อันของตาเล่าขายนี่ล่ะเราเห็นว่าได้เอาออกไป
ว่าเฮ็ดขาย
จ้าเฮ็ดขาย
ว่าเฮ็ดขายคือบ่ไปโชว์ข้างนอกนึกว่าแม่นเฮ็ดประดับร้าน
เราอยากเก็บเสียงหน้าแล้ว
นะ โอ้ย
กระเทียมบ้าเฮ็ดขายนั่นแหละค่ะ
หนังกระติก โอ้โอ้โอ้ ผักทะเล เฮ็ดไปเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวน่ะอืม แซ่บบ่
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อ มากินข้าว เป็นไดเอาอีกบ่เฮ้ย
เอาเข้าอีกบ่
ก็
มากินข้าว เป็นไง
แซ่บอยู่ ทำแบบบ้านเขา
อืมจำแบบบ้านนอกกันนะ กินจังเลยกินเนี่ยมันเป็นตะแซ่บนะ
มื้อละสามสิบถ้วยที่สิบถ้วยอยู่บ้านก็ดีได้มันบอกบ้านเจ้าของเอง
อืม อืม แซ่บ แบบบ้านๆ กินแต่
เดี๋ยวพอเป็นเด็กน้อยนักเรียนกินข้าวข้าวกับก๋วยเตี๋ยว
อืม
แม่นแซ่บหลายเนาะ
เดี๋ยวกินกับข้าว
อืม นั่งกินไปแล้วชม วิวไปน้ำเนาะวิวก็สวยเนาะอืม
บรรยากาศดีกว่าหมองเก่าเขาเนาะ
อืม
อันนั้นฮ้อนก็ฮ้อน
อืมอืม
จานเดียวเราอยู่บ่
ไม่กินอะไรแล้ว กลับไปบ้านแล้วก็กินอีก
ขึ้นรถดีได้หลับเลยบ่ เดี๋ยวบ่จังหวัดนั้นกันเนี่ยเนาะ
บอกหมดแล้วเนาะ
หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
เรียบร้อย อืม
ฟังหวยพร้อม
อีหยังน่ะไอศกรีมเหรอ
อืม
บ่มีเหลือ อ่าพ่อใหญ่อ้วนก็บ่มีเหลือ
แล้วอิ่มบ่บ่สนุก
ก็พออันห้องท้องเราอยู่ พอห้องท้องอยู่ไว้ไปกินบ้านอีกโอ้ยแซ่บแซ่บอยู่
ตำบักหุ่งยายแล้วใส่อ่ะ ใส่ประกอบให้พ่อ
ฮะ อืมนั่นแหละแซ่บอ่ะ
จ้า
ก็ฝากสิ่งน้ำเลยเด้อ
แซ่บค่ะแซ่บ
จ้าได้จ้า
หมดเลยบ่มีเหลือ จ้า <laughs> นี่ร้านข้างทางแซ่บค่ะ ส้มตำก็แซ่บข้าวก็แซ่บ อาหารตามสั่งก็แซ่บ มาคนปากดุ บอกจากบ้านเพิ่นจักเที่ยอืม
Oh, man, man. Don't worry. We will send you.
ปากดุอืมปากดุเว้าดุ ไปต่อ กว่าจะฮอดบ้าน แวะหม้องใดอีกบุนั่น อันนี้คือตลาดชาวบ้าน ตลาดผักปลอดสารพิษ ตลาดเศรษฐกิจตำบลนาเสียวอำเภอเมือง กลุ่มแปลงใหญ่ ผักบ้าน ซับหลวงไซค่ะข้างถนน โอ้มีผักบุ้งน้ำ
อะไรค่ะ กำละสิบบาทจ้า
กำละสิบบาท มีบักกะเดา มีอันขายทุกมื้อป่ะค่ะ ตลาดอันเนี้ยขายทุกมื้อติค่ะ
มือจ้า
อ๋อ ขายทุกมื้อ ด้วย ย่างก่อนเด้อค่ะ
จ้าย่าง
อาดบักกอก
ย่างเบิ่งเลย
นี่ไข่ ไข่เป็ด
จ้าให้เป็นแบบบ้านเขา
หน่อไม้ อืม อืม
ตัวปี
อ๋อบักถั่ว
ตัวปีจ้ะ
ไปซุปเนาะ
จ้า ซื้อได้กระด้าง
ซุปใส่เห็ดกระด้าง
จ้า
นี่เห็ดกระด้าง
กระด้าง ตัวปี
<laughs> อืมอ๋อนี่กำเท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
เหรอ อันนี้อย่างเนี่ย
ค่ะอันอย่างนั้น
อ๋อ
ค่ะไปแล้วก็ลุกซื้อ
ที่มันที่มันเปรี้ยวๆนะ
จ้า
ที่มันส้มๆนะ
อันอย่างละ
กรอบ
หมดแล้วร้านบ่เต็ม
จ้า
อันนี้มันมันอหย่างคะ
มันข้าว
มันเผาเอาเอาสองถุงนี่ค่ะ ซื้อมันไปต้ม
แล้วบักทั่วตำส้มหรือจ้านี่ส้มตำ สองสาม
คือ มันไปต้ม จ้ะ ก็ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะหิ้วไปสองอันนี้ก็ได้
สี่
จ้ะ
ยังสูง
เป็นการประหยัด
กัน ขอบคุณหลายๆค่ะ ประหยัดน้อยนึง
จ้ะ กำเท่าไหร่คะน่ะ
สิบบาทจ้า
อันเนี้ย
อันนี้ก็สิบบาท
โอ้ มีน้ำพร้อม
จ้าเอาน้ำใส่แค่นี้
จ้ะ อืมทำอันนี้ ค่ะ
ปีนึงมันได้เก็บเท่านึงนะคะก็เอิ้นก็เลยเอิ้นชั่วปี
รอซุปใส่
แล้วก็
กระด้างก็มัดละสิบบาท
ไปต้มก้อนมันบ่เนี่ยฮะเห็นผู้เฒ่าเฮ็ดนะฮะ เฮ็ดกระด้าง
ครับ
เสาเพิ่นเฮ็ดเขียนก็เด้อค่ะ
ไป
เรียนละห้ามันค่าตู้ ค่าตลาดบ่ซอย เรียนละบาทมันบ่
จ้ะ
ขอบคุณครับ
เพียบค่ะ
อันนี้ขายขายจากไหนคะ
โลละสามสิบห้าบาท
เอาจากเอาจากโลนึงได้หลายปานใดคะ
ได้หลายเยอะ
นะ เอาจากโลนึงดู ไข่นี่
ร้อยยี่สิบ
เหรอเอามาเอาเอามาจากถุงนะตลาดพื้นบ้าน
นี่ค่ะ
จ้ะ กล้วยนี่หวีเท่าไหร่เนี่ย
ละสิบห้าบาทค่ะหวีละสิบห้าบาท
หวีละสิบห้าบาทจ้ะ กำลังจะสุกนี่เนาะ
จ้าจ้า
กันเด้อกันเด้อ ซื้อกล้วย
มาเลยค่ะ วีนี่ป่ะจ้ะ
จ้ะ
เอาวีมันสุกไหม จ้านั่นนะ งาม นี่ก็งาม
เป็นยังไง
จ้า
อันนี้แหละอาสัน
ยายจะนักกินขวดนึงกินมัน